สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมไปแล้วนะครับวันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปเปิดกูน้องปลาหางนกยูงที่ผมซุ่มเลี้ยงไว้เป็นเวลาทั้งหมดสามเดือนนะครับโดยวันนี้ครับเราจะทำการย้ายบ้านให้น้องเขากันและผมก็จะทำการคัดเกรดน้องเขาด้วยคือตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดมาถึงตอนนี้สามเดือนผมยังไม่เคยคัดเลยว่าตัวไหนพิการตัวไหนสวยไม่สวยเพศอะไรผมยังไม่เคยคัดเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคัดกันโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างมีน้องทั้งหมดกี่ตัวจะได้ตัวสวยทั้งหมดกี่ตัวครับผมไปกันเลยครับโอเคครับน้องที่ผมจะทำการย้ายวันนี้จะเป็นน้องฟูลแบ็กนะครับผมนี่เลยโอ้โห น้องฟูลแบ็กบาร์เลยครับแอบอยู่ตรงนี้เต็มเลย นี่เลยครับโอ้โหทุกคนเห็นไหม บึ๊บเลยมีกุ้งติดไม้หน่อยไม่เป็นไรครับผมย้ายน้องเขาเลยดีกว่าปึ๊บซึ่งน้ำวันนี้ก็คือเป็นน้ำจากบ่อของเขาเนี่ยแหละครับผมเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวน้องกุ้งหมูเขาย้ายกลับปึ๊บมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ชืบได้มาหนึ่งตัวอึ๊บอืมไปลูก ปึ๊บ มาหาก่อนอยู่ไหนบ้างหุ้ยแอบอยู่ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้ครับนี่แอบอยู่มุมๆนี่ อึ๊บ นี่ได้มาอีกแล้วแล้วมีน้องกุ้งแถมมานิดหน่อย โอ้โหมีลูกปลาด้วยเฮ้ยฟูลแบ็กของผมมันมันท้องจนคลอดลูกเลยทุกคนเห็นปะนี่ตัวจิ๋วจิ๋ว มีตัวจิ๋วหลุดมาโอเคตอนนี้ผมเอาลงมาน่าจะมีประมาณสักสิบสี่ตัวผมน่าจะจำไม่ผิดนะครับ ปึ๊บหาก่อนมองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดนี่มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียว่ายโคตรเร็วตัวยังใหญ่ตัวเมียมันท้องไปแล้วนี่ได้มาแล้วตัวเมียตัวใหญ่มากทุกคนเห็นปะโอ้โหใหญ่จริง ใหญ่แบบนุ่มนวลครับ ท้องติดไหมไม่ติด โอเคดูต่อมีเหลือไหม ผมหาแป๊บหนึ่ง เหมือนจะไม่มีแล้วหรือเปล่าผมลองไล่ดูก่อน มีแต่ลูกปลาและจิ๋วๆแล้วก็มีแบบพวกฟูลเลสของผม โอเคครับน่าจะหมดแล้วก็มีทั้งหมดเท่านี้เลยจะเห็นได้ว่าน้องที่ทั้งหมดประมาณสิบตัวครับผมซึ่งตอนแรกผมลงไว้ประมาณทั้งหมดสิบสองตัวมีตัวเมียแค่สองตัวครับผมที่เหลือเป็นตัวผู้หมดเลยทั้งหมดแปดตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับบางคนเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับที่อุณหภูมิถ้าเกิดอุณหภูมิเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้มันจะมีตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราทำการย้ายน้องเขาขึ้นข้างบนเลยครับผมแล้วเราจะไปดูกันว่าน้องตัวไหนจะสวยบ้างตัวไหนพิการอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปกันเลยครับมาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการปรับอุณหภูมิน้องเขาเรียบร้อยเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงก็ปล่อยน้องลงไปเรียบร้อยครับเป็นทั้งหมดสิบตัวนี่เท่าที่ผมสังเกตดูเหมือนทุกตัวจะไม่พิการเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูใกล้ๆทีละตัวเดี๋ยวให้ป๊าป๊าตักให้เอาเลยป๊าเอามาทีละตัวเลยเอามาเยอะๆเลยก็ได้ นี่ ตัวแรก นี่ครับโอ้โหเห็นไหม เห็นไหมว่าไม่พิการเลยตัวนี้หางไม่ค่อยใหญ่ตัวนี้หางแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับสีดำเคลือบทั้งตัวมีตรงท้อง หลุดไปแล้วมีตรงท้องที่แบบว่าเป็นสีขาวนิดหน่อยก็โอเคครับมาตัวต่อไปเลยปะ ตัวนี้โอเคละตัวไหนตัวไหนตัวนี้ โอ้โอ้โหเห็นปะตัวเล็กแต่หางค่อนข้างใหญ่ตัวนี้สีดำเคลือบทั้งตัวเหมือนกันมีสีขาวน้อยมากตรงช่วงท้องเห็นไหมครับทุกคนโอ้ตัวนี้ถือว่าโอเคกระโดงก็นิดหน่อยครับผมเพราะอันนี้ที่ผมซื้อมาพ่อแม่พันธุ์เขาเป็นเกรดเลี้ยงเล่นทั้งหมดเลยก็ได้ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วครับปะตัวต่อไปเลยปะ เปิบ นี่ตัวนี้เฮ้ยตัวนี้สวยโอ้ทุกคนเห็นไหมครับตัวนี้สีดำเคลือบต้องไม่ทั้งตัวเห็นไหมตรงข้างๆตรงแก้มเขาอะยังมีสีขาวอยู่โอ้แต่หางใหญ่ตัวนี้นะ อือหือโอ้ตัวนี้ว่ายเร็วด้วยพิ้วเลยกระโดงก็ค่อนข้างตั้งนะตัวนี้แต่กระโดงก็แปลกๆไม่ค่อยสวยแต่ก็โอเคครับตัวนี้หางใหญ่ดีดำมันเคลือบไม่หมดก็โอเคตัวต่อไปเลยปะ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็ดำดำดำแบบว่าทั้งตัวเลยนะครับดำเคลือบหมดเลยมีตรงช่วงตัวเหมือนกันตรงช่วงท้องที่เป็นสีขาวนิดหน่อยหางก็ใหญ่ครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าตัวเมื่อกี้เมื่อกี้จะใหญ่กว่าแต่ไม่พิการนะครับผมเท่าที่ผมดูโอเคตัวต่อไปเลยปะ เออตัวเมียแม่ตัวนั้นอ่ะนั่นอ่ะซ้ายนั่นอ่ะตัวนี้ตัวนี้ ตัวเมียมาแล้ว อืมตัวเมียผมมีแค่สองตัวนะครับจากทั้งหมดสิบสองตัว รอดสิบตัวตัวเมียตัวนี้ก็ อือหือตัวค่อนข้างใหญ่ใหญ่เลยแหละ แต่รู้สึกว่าอีกตัวนึงจะตัวใหญ่กว่า ดูช่วงตัวแล้วก็ไม่พิการครับผมตัวตรงแต่น้องเหมือนยังกลัวๆอยู่หางเล็กตัวนี้หางเล็กตัวต่อไป ตัวเมียมาป้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา นั่นแหละ นั่นแหละหมดเลยสามตัวมามุมนี้ งูตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่สุดครับผมหางก็ไม่ค่อยใหญ่เหมือนกันแล้วเหมือนน้องเขาท้องไปแล้วด้วยตัวนี้เพราะข้างล่างที่เราตักมามีลูกปลาอยู่ ก็หางไม่ค่อยใหญ่ตัวไม่พิการครับโอเคส่วนตัวผู้ตัวนี้ เห็นไหมที่ผมโฟกัสอยู่ตัวนี้หางค่อนข้างเล็ก สีดำเคลือบทั้งตัวเหมือนกันมีสีขาวน้อยมากตัวนี้ แล้วก็ดำตัวนี้อุ้ยตัวนี้หางค่อนข้างใหญ่หางออกอุ้ยเหมือนคล้ายๆจะกระโปรงนั่นเนี่ยตัวนี้ทุกคนขนาดเกรดเลี้ยงเล่นนั่นเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคอุ้ยดำเคลือบหมดด้วยตัวนี้โอ้ตัวนี้โอเคเลยครับตัวนี้โอเคเลยมีสีขาวนิดหน่อยดำเคลือบทั้งตัวหางค่อนข้างใหญ่ปลาโอเคปะมาสองตัวนี้ตัวกระเปียกเดียว ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวเมียนะเฮ้ยมีสรุปมีตัวเมียสามคนทุกคนแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเมียตัวที่เล็กมากน่าจะเป็นหางปลา แต่ก็ไม่พิการนะครับจะเห็นได้ว่าหางตรงหลังตรงเห็นปะช่วงตัวตรงหางเล็ก สีดำก็โอเคแต่ตัวเล็กอยู่อ๋อสรุปแล้วมีตัวผู้ทั้งหมดเจ็ดตัวเมียสามครับอ่ะต่อไปเลยปะ เอออันนี้เป็นตู้ใหญ่นะครับน่าจะตู้ยี่สิบกว่าสามสิบไม่แน่ใจ ตู้ใหญ่เลยปล่อยเลี้ยงแค่นี้แหละสิบตัวชิวๆมาน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ ซูมก่อนโฟกัสใกล้ๆโอ้ตัวนี้หางค่อนข้างใหญ่ด้วยเห็นปะแต่ตัวนี้หางจะไม่มนเห็นไหมจะมีตัวหนึ่งที่หางมนๆตรงบนตรงล่างตัวนี้หางไม่ค่อยมนหางก็คล้ายๆกระโปรงนะตัวนี้ โอ้ยสมบัติผมถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้กระโดงไม่ค่อยใหญ่แต่หางค่อนข้างโอเคสำหรับเกรดเลี้ยงเล่นนะ สีดำเคลือบหมดเห็นไหม ก็สวยงามครับแต่เซตนี้ไม่มีตัวไหนที่แบบเป็นเป็นแว่นตาเลยทุกตัวแบบตาดำหมดไม่มีตัวไหนแบบเป็นแว่นขาวๆเลย ก็โอเคครับผมเรียบร้อยทั้งหมดสิบตัวเรียบร้อยครบปลอดภัยดีก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้แหละครับแบบชิลๆเลยอันนี้จะเป็นเกรดเลี้ยงเล่นทั้งหมดของผมแล้วเดี๋ยวอนาคตอ่ะผมอาจจะหาเกรดที่แบบดีๆหน่อยเออแบบหางใหญ่ๆหางกระโปรงหน่อยราคาก็ไม่สูงนะครับ ฟูลแบ็กอาจจะแบบสักไม่เกินสามร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเห็นนะก็โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไก่คนดีคนเดิมหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ